ในวิดีโอนี้ ADBIG จะพาไปดูจอที่ครอบคลุมการใช้งานในทุกรูปแบบเลยนะครับ นั่นก็คือจอจาก Acer ในซีรีส์ Nitro วี จี สองสี่ศูนย์ รุ่นใหม่ครับ ขนาดจอ ยี่สิบสี่ นิ้ว พร้อมฟีเจอร์ ips หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz HDR สิบ ในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีลำโพงในตัวอีกด้วย ถ้าพร้อมแล้วตามไปดูกันได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อินลุนนะครับ และด้านหน้าของเพื่อนๆ คือ Acer Nitro Series ครับ วี จี สองสี่ศูนย์ รหัสรุ่นอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นรุ่นที่พัฒนาปรับปรุงมาจากเดิม เรียกว่ามีความน่าสนใจมาก เปิดราคาก่อนเลยสำหรับราคาของตัวจอตัวนี้อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นราคากลางที่มีขายทั้ง JIB Advice Banana และ IT City มีจำหน่ายแล้วนะครับสำหรับสเปคของตัวจอเรียกว่าจัดเต็มมากๆนะครับ พัฒนามาจากตัวเดิมในหลายๆแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นขนาดของตัวจอครับ เป็นจอขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วเหมือนเดิมเนาะ มาพร้อม panel ครับที่เป็น ips Refresh Rate Overclock สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz ดังนั้นความลื่นมีมากกว่าเดิมด้วยนะครับตัวจอเป็นจอแบบด้านลดแสงสะท้อนลดแสงรบกวนนะครับ มาพร้อมลำโพงในตัวเป็นลำโพง สอง วัตต์จำนวน สอง ตัวเสียงดีพอใช้ได้เลยนะ ใช้เล่นเกมใช้ฟังเพลงไม่ต้องไปซื้อลำโพงแยกมา แต่แนะนำถ้าจะเล่นเกมจริงๆต่อหูฟังได้ครับ ในตัวจอมีช่องหูฟังให้ด้วยเป็นหูฟัง สามจุดห้า นะครับ รวมไปถึงพอร์ตเชื่อมต่อของตัวจอนะ มีครบครันมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ จำนวน สอง ช่อง DisplayPort หนึ่ง ช่องนะครับ ตัวจอตัวนี้ครับมีอะแดปเตอร์ในตัวเลย ไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์แยกครับ ใช้สาย เอ ซี เส้นเดียว เสียบเข้ากับตัวจอได้เลยในทันทีครับ ในส่วนของฟีเจอร์อื่นๆก็อัดแน่นมาทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วี อาร์ บี นะครับ หรือ Virtual Boot นั่นเองนะฮะ ได้ต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง millisecond นะครับ เอช ดี อาร์ มีมาด้วยเป็น เอช ดี อาร์ สิบ นะครับ ซึ่ง สอง ฟีเจอร์นี้เวลาใช้งานต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ไม่สามารถใช้งานพร้อมกันได้นะครับ แต่ฟีเจอร์ที่ผมมองว่าค่อนข้างมีประโยชน์ทีเดียว ก็คือฟีเจอร์อย่าง เอช ดี อาร์ นะครับทำให้ภาพในการใช้งานนะครับค่อนข้างสวยเพิ่มขึ้นมากทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมได้สีสันที่สดและมี detail เพิ่มขึ้น ในการดูหนังอย่าง Netflix ก็ทำได้ดีมากทีเดียวนะครับ มีลำโพงในตัวด้วยตอบโจทย์การทำงานทุกรูปแบบอย่างที่ผมบอกได้อย่างดีทีเดียวครับ การดีไซน์ของตัวจอเนาะแน่นอนว่าตัวจอก็ยังคงใช้อ้างอิงดีไซน์จากตัว วี จี สอง สองสี่ศูนย์ เดิมนะครับก็จะยังคงใช้ดีไซน์คล้ายคลึงตัวเดิมก็คือเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกโดยส่วนใหญ่นะครับด้านหลังก็จะมีเป็นลวดลายแบบ hairline นะครับพร้อมช่องระบายความร้อนต่างๆสามารถยึดตัวจอกับกำแพงยึดกับตัวโต๊ะได้เพราะว่ามีมาตรฐาน VESA หนึ่งร้อยนะครับ VESA Mount ที่สามารถยึดกับขาหนีบโต๊ะยึดกับตัวเมาส์ติดผนังได้เช่นกันนะครับในส่วนของปุ่มกดนะครับที่เป็นปุ่ม โอ เอส ดี ก็มีมาอย่างครบถ้วนประกอบไปด้วยปุ่มเปิดปิดนะครับและปุ่ม control เพิ่มเติมอีกสี่ปุ่มพร้อมด้วยจอยสติ๊กที่ใช้งานง่ายผ่าน โอ เอส ดี ของตัวจอได้เลยในทันทีครับขาตั้งของเขาไม่สามารถปรับอะไรได้มากมายนักนะครับตรงนี้เป็นข้อจำกัดหนึ่งที่ด้วยความที่ราคากับสเปคแน่นแล้วตัวฟีเจอร์ในส่วนของขาตั้งอันนี้อาจจะต้องซื้อมาเสริมเองในส่วนของขาตั้งแยกนะครับขาตั้งเขาจะทำได้แค่กดหน้าจอขึ้นประมาณนี้กับกดหน้าจอลงเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะถอดขาตั้งออกมาได้อย่างค่อนข้างง่ายดายทีเดียวก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่อ่ะโอเคถ้าคนจะซื้อจอนี้ต้องรู้ไว้คือขาตั้งนั่นเองนะครับสีของขาตั้งก็จะเป็นลวดลายสีแดงนะครับตัดด้วยสีดำหน้าจอนะครับก็จะเป็นแบบไร้กรอบไร้ขอบนะครับเป็นผืนเต็มนะครับจะไม่มีกรอบพลาสติกมาหนาๆนูนๆมาบังตาให้ดูเชยดูอะไรแล้วนะครับพร้อมกันนั้นก็จะมี texture ตรงนี้นะครับในส่วนของการดีไซน์นะมีโลโก้ Acer อยู่ตรงกลางนะครับไม่มีไฟไม่มีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมเน้นในส่วนของสเปคของตัวจอเป็นหลักตัวภาพเท่าที่ผมได้ลองมาถือว่าทำได้ดีคุ้มราคากันเลยทีเดียวนะครับแต่อย่าเพิ่งเชื่อผมตามไปดูการทดสอบกันต่อได้เลยครับ ในส่วนของการ control ของตัวจอ โอ เอช ดี นะครับเราสามารถ control ได้ทั้งหมดสี่ปุ่มนะครับโดยปุ่มบนสุดจะเป็นในส่วนของโหมดการใช้งานนะครับซึ่งสามารถเลือกได้เลยอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นโหมดเกมโหมด User ทั่วไปโหมด เอช ดี อาร์ เราสามารถปรับผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วแต่ว่าอยากจะใช้โหมดไหนในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของปุ่มที่เป็น brightness หรือความสว่างของตัวจอนะครับเราสามารถเลือกที่จะปรับผ่านตรงนี้แบบรวดเร็วได้เลยในทันทีนะนี่นะฮะก็เข้าไปได้เลยปรับได้สบายๆนะครับรวมไปถึงอีกอันนึงนะครับก็จะเป็น Input นะครับ Input ก็จะเป็นพวกสายนะครับเช่น เอช ดี เอ็ม ไอ หรือ DisplayPort อะไรแบบนี้นะครับเราสามารถเลือกได้ซึ่งมีทั้งหมดสาม Input คือ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง สอง และ DisplayPort นะครับรวมถึงในโหมดของ Auto Scan ก็จะมีให้เลือกกันในจุดตรงนี้และสุดท้ายครับในโหมดเมนูซึ่งเป็นหัวข้อใหญ่ที่สุดนะครับเราสามารถปรับได้ตั้งแต่ตัว Picture นะครับในส่วนของความสว่าง Contrast Black Boost นะครับ Blue Light อะไรต่างๆโดย เอช ดี อาร์ เราสามารถปรับในตัวจอได้เลยนะครับแต่อย่าลืมว่าถ้าเปิด เอช ดี อาร์ ในตัว โอ เอส ดี แล้วต้องไปเปิดใน Windows ด้วยเพื่อจะใช้งานได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับอ่ะต่อมาครับจะเป็นในส่วนของหัวข้อสีหรือ Color นะครับเราสามารถมาจูนเองได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Color Temp นะครับหรือ Gamma ต่างๆระบบเสียงครับ ถ้าเป็นค่าเริ่มต้นจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ แต่สามารถปรับได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของการมิวเสียงได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ซื้อลำโพงแยกมาอะไรแบบนี้ ในส่วนของ gaming นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโหมด Overdrive และตัว FreeSync ด้วยนะครับ ซึ่งสามารถเปิดใช้งาน FreeSync ได้นะครับสำหรับเครื่องที่รองรับเทคโนโลยีนี้นะฮะนี่แล้วก็จะมีเทคโนโลยี วี อาร์ บี นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการจำลองตัว response time ให้มันต่ำลงไปอีกนะครับ เพื่อความลื่นไหลในการเล่นเกม แต่มันจะไม่สามารถใช้งานพร้อมกับตัว เอช ดี อาร์ ได้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของเป้าเล็งอะไรต่างๆอีกเยอะ รวมถึงตัวหน้าเฟรมด้วยนะครับ ที่อยู่มุมขวาของตัวจอ การ Control โอ เอส ดี และตัว System ภาพรวมนะครับ ในการควบคุมเนาะ ซึ่งนี่ก็คือ โอ เอส ดี ทั้งหมดของตัวจอนี้ครับ
人ければ土佐へ。
เสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้นะครับ เป็นเสียงจากตัวจอ ลำโพงดีทีเดียวครับ ภาพไม่น้อยหน้าราคาถือว่าคุ้มค่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บางทีเนี่ยกำเงิน ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไป ไม่รู้เนี่ยเดินไปซื้อที่ร้านออนไลน์หรืออะไรแบบนี้ฮะ ยังได้ ที เอ็น อยู่เลยนะ แล้วเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองหาจอที่ครอบคลุมทุกการใช้งาน ทำงาน ดูหนัง เล่นเกมนะครับ เพลินๆกันไปเลยตัวเดียวจบ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับ พอได้ทั้ง panel ที่เป็น ips ได้ทั้ง refresh rate ที่เป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ มีลำโพงในตัว เฮ้ย เด็ดทีเดียวนะ แต่ยังไงก็ตามนะครับ สิ่งหนึ่งที่ยังขัดใจตัวผมเองมากๆเลยก็คือตัวขาตั้ง มันก้องแก๊งนะครับ โอเค ด้วยความที่สเปคมันจัดมาแน่นอยู่แล้วแหละนะฮะ มันก็เลยต้องไปลดราคาในส่วนของขาตั้ง ซึ่งแน่นอนซื้อไปใช้งานสักพักหนึ่งเริ่มเบื่อ เราสามารถซื้อขาตั้งแยกมาใช้ได้นะครับ ไม่เป็นปัญหา พันสองพัน บาทเนาะ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับในช่วงนี้ Work at Home ถ้าเพื่อนๆมองหาตัวจอที่ครอบคลุมตอบโจทย์ทุกการใช้งานอยู่ Acer Nitro วี จี สองสี่ศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ ips ตัวนี้พร้อมกับ เอช ดี อาร์ ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีพอสมควรทีเดียวนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกดีๆ ที่น่าสนใจจากทาง Acer ในวันนี้ครับ วันนี้บิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าอยากให้รีวิวจอตัวไหนอย่างไร ยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนรุ่นไหน พิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวจัดหามารีวิวให้ในช่วงนี้นะครับ ถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บิ๊กด้วยนะครับ สวัสดีครับ